อ่ะไปกันต่อนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของ การ เรียกได้ว่าป้องกันปราบปรามยาเสพติดค่ะ จังหวัดหนองคายค่ะได้บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เปิดปฏิบัติการปล่อยแถวจัดระเบียบสังคมหนองคาย Zero Drug เพื่อจัดระเบียบสังคมและตรวจสอบสถานบริการ เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของสังคมค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ วันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นายสมภพสมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการปล่อยแถวจัดระเบียบสังคมหนองคาย Zero Drug โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ปลัดจังหวัดหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการและตัวแทนส่วนราชการเข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ค่ะ
ด้านนายประทีป อุ่ยเจริญ ปลัดจังหวัดหนองคายกล่าวค่ะว่า ปัญหายาเสพติดยังคงเป็นภัยคุกคามร้ายแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และการพัฒนาประเทศในทุกมิติ ดังนั้น ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดหนองคาย จึงได้บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมนี้ เพื่อจัดระเบียบสังคม และการตรวจสอบสถานบริการ สถานคล้ายสถานบริการ ซึ่งเป็นมาตรการที่รัฐบาลดำเนินการเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของสังคมค่ะ
การปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากกำลังพลของทั้งทหาร ตำรวจฝ่ายปกครอง พี่ๆอส เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า ยี่สิบสอง หน่วยงานค่ะ มีเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า สามร้อย นาย พร้อมด้วยยานพาหนะและยุทโธปกรณ์ ออกตรวจสถานประกอบการสถานบริการ มีการไปตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงทุกหมู่บ้านทุกตำบลรวมถึงลาดตระเวนบริเวณริมแม่น้ำโขง เพื่อเข้าปฏิบัติการในพื้นที่เป้าหมายได้ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดหนองคายค่ะ